สวัสดีครับ คุณครูที่เคารพรัก ไม่รู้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  ไม่รู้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  ไอ้หนุ่ม ทำอะไรอยู่ อีดอกเธอบอกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับซินดี้อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอเกริ่นก่อนว่าหลังจากที่ได้ทำคลิปแกะกล่องสุ่มไปเนาะแล้วก็ได้กินเยลลี่ลูกตา คือแบบได้กินเยลลี่ลูกตาใช่ป่ะแล้วมันก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็อร่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยอยากซื้อมากินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแก ฉันก็เลยแบบ หาซื้อดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็มีของปลอมของจริงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้นะคะวันนี้ก็เลยสั่งมาหนึ่งกล่องก็คือแม่ค้าบอกว่าเป็นของแท้มีไส้นะคะกล่องละแปดสิบบาทนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอม นี่เลยค่ะ กล่องที่เราได้มานะคะ เราซื้อมาในค่ะ แปดสิบบาทค่ะ เขาบอกว่าเป็นเยลลี่ลูกตานะคะ เป็นของแท้มีไส้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบโอเค สั่งก็สั่งเนาะเพราะว่าอยากกินทุกคนมัน คือตอนนั้นที่ทำคลิปกล่องสุ่มพี่ขันติไปใช่ไหมมันคือมันแซ่บทุกคนมันมีความแบบมันอร่อยอะ พักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะ เข้าสู่ช่วง Thailand อะไรจะป้า น้ำดีว่าให้ป้าเร็วๆหนาว ตอนนี้ก็มีลูกค้ามานะคะ ต้องแบบพักเบรกโฆษณา เสียงแทรกไม่ไหวเลยแม่นึกออกปะ อาจจะมุมหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังแกะของมันก็จะแบบเสียงดังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมไม่ได้เสียงไม่สวยเว้ย และที่สำคัญในบ้านก็ร้อนด้วยก็เลยออกข้างนอกมุมหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมข้างหลังข้างหลังที่เป็นกระจกที่หันไปก็คือหน้าบ้านข้างนอกก็เป็นบ้านคนตรงนี้ก็เป็นบ้านนะคะบ้านนอกก็จะก็จะมีเสียงดังธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงหมาเสียงไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บ้านก็เป็นบ้านขายของด้วยคนก็จะแบบพลุกพล่านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือลูกค้าไม่เยอะหรอกค่ะแต่จะเยอะตอนที่ถ่ายคลิปงงมากอีจี้ ทำโฆษณาแป๊บนึง งงมากอยู่ตั้งนานไม่มา ลูกค้าชอบมาตอนแบบถ่ายคลิปอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ลูกค้าไปแล้ว นี่ทุกคน เฮ้ย มันเป็นกล่องแบบนี้แม่ มันคือมันจะมีกล่อง ให้ข้างในด้วย กล่องเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ โอ้ โอ้ยนี่ทุกคนพี่ซินสั่งเป็นลูกตามังกรนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย เลิศ เดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่าในกล่องเนี้ยจะมีกี่อัน เพราะว่าตอนที่ซื้ออะลืมถามแม่ค้านับกันนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า มีทั้งหมดสิบห้า สิบห้าลูกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บใส่กล่องคืนก่อน ซินว่าน่าจะเป็นของแท้นะ เพราะว่าตรงนี้มันมีตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ มันเป็นตัวหนังสือ มันเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ ทุกคนเห็นปะ เห็นไหม มันเป็นตัวหนังสือภาษาจีน แล้วมันก็มี มันมีบาร์โค้ดด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย ทุกคนซิไม่แน่ใจว่ามันเป็นตามังกรหรือตาจระเข้มันจระเข้ก็เหมือนมังกรก็เหมือน ทุกคนไม่ต้องรำคาญเสียงนกเสียงกานะเพราะว่ามันร้องอย่างนี้แหละมันร้องทั้งวันเลยอะเดี๋ยวเรามาแกะกินกันดีกว่านะคะเริ่มที่สีคนนี้เลย สีฟ้านะคะ มันต้องมาดูอีกทีว่าจะมีไส้หรือไม่มีไส้นะคะ เยลลี่ลูกตาแกะยากพอๆกับหาซื้อเลยนะคะ เอ้า ไม่ใช่อ่ะตามันอยู่นี่อันนี้มันเป็นแบบเยลลี่เฉยๆนะคะ อืม รสนะ ไส้สีแดง เป็นไส้สตรอเบอรี่มั้ง จะอร่อย อืม อืม เราว่าแกะยังไง เอ้า นี่ออกเหมือนกันค่ะ แกะออกง่ายเวอร์ อืม อืมอันนี้แข็งๆอ่ะ อ๋อ สีแดงเหมือนกัน ซื้อมาแปดสิบบาท มีสิบห้าลูก ขายละขายลูกละสิบบาท กำไรครึ่งต่อครึ่ง <laughs> เราเล่นเราเล่น มันมีแดงๆตรงนี้อ่ะเป็นสีแดงแน่ๆเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่ทำไส้อื่นหรือว่าฉันได้หยิบเจอแต่สีแดงวะ อืมสีแดงสตรอเบอรี่ มันเปรี้ยวๆหวานๆนะแม่ เด็กๆน่าจะชอบ ข้าคือมังกร สวัสดีครับ คุณครูที่เคารพรักไม่รู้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  ไม่รู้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 ไอ้หนุ่ม ทำอะไรอยู่ สรุปนะคะได้ของแท้นะนะคะไม่แกงนะคะเพราะว่ามีไส้ มีไส้ละหนึ่ง มีฉลากข้างหลังเป็นภาษาเกาหลี ข้างหน้าเป็นภาษาจีนแล้วก็มี คิว อาร์ code เอ้ย คิว อาร์ code นะคะสแกนแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดอันนี้เขาผลิตในวันที่ วันที่สิบห้าเดือนสี่สองพันยี่สิบเอ็ดนี้เองนะคะทุกคนก็อืมก็ผลิตไม่กี่วันนะ หรอไม่กี่วันเออไม่กี่เดือนผู้ผิดก็ไม่กี่เดือนนะคะก็แบบอุ๊ยก็ก็โอเคนะแปดสิบบาทก็ถือว่าคุ้มนะคะได้สิบห้าลูกก็แบบพี่มันก็อร่อยดีก็แบบเหมาะเป็นแบบขนมกินเล่นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะวิเลิศ ส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์หรือว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็เข้าได้แล้วนะคะเพราะว่า ขัดสนมากตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์อ่ะแม่นึกออกปะเนี่ย อันนี้ก็ซื้อเองนะคะแปดสิบบาทไม่มีไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะคะ อุ๊ยดีร่วง ก็ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะก็ซื้อเองนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ เอ๊ะจะให้คอมเมนต์หรือจะรอดูดีคือแบบ คิดว่าอย่างหนึ่งก็คือแบบอยากได้เยลลี่ลูกโลกนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะเพราะว่า ของที่พี่พี่ขันติ ที่กินอะมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่แต่แบบอยากรู้ว่าอันอื่นจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะลองสั่งมากินดูนะคะ เราต้องดู feedback คือก่อนจะสั่งอะคือเราต้องดู feedback ของคลิปคลิปนี้ก่อนไว้ว่าเฮ้ยคนดูเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเราก็ค่อยสั่งถ้าเกิดว่า feedback ไม่ดีก็ไม่ทำก็ทำอย่างอื่นแทนนะคะส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะแบบลาจริงๆนะคะบ๊ายบายค่ะแบบลาจริงๆเลยแบบนางงามหน่อยสิ